พลอยชวพรโพสต์คลิปเต้นน้องเกลนำทีม แต่จะมีคนหนึ่งไม่อ่านไลน์กรุ๊ป มีแต่เพื่อนเป็นผู้ใหญ่ไม่แปลกเลยทำไมน้องเกลนั้นถึงได้รู้เรื่องเยอะเกินอายุ3ขวบกว่า ก็เพื่อนแม่ชมนั้นก็เหมือนเพื่อนลูกสาวไปด้วย และกับคลิปล่าสุดกับความฮาของน้องเกลที่ได้เห็นในอินสตาแกรมของน้าพลอยชวพร ที่ยกก๊วนกันมาอัดคลิปเต้นและก็มีน้องเกลเต้นเป็นผู้นำกลุ่มเลยจ้า ลีลาการเต้นก็คือใส่เต็ม เอ็นดูความดุกดิกของน้องเกลที่บอกเลยค่ะว่าน่ารักมากๆ แต่คลิปนี้น้าพลอยน่าจะเปิดเพลงผิดมากกว่านะ กับแคปชั่นที่น้าพลอยนั้นเขียนแซวน้องเกลเอาไว้ว่า จะมีคนหนึ่งไม่อ่านไลน์กลุ่ม เอ็นดูน้องเกลที่สุดเลยค่ะ เต้นไม่ดูใครเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ